Infinix Hot 50 Pro Plus มากับราคาโปรโมชั่นเพียงแค่ 5,899 บาท และนี่คือมือถือต่ำ 6,000 ที่อุ้มชื่นชมมากที่สุด อย่างแรกเลยเขามาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ราคานี้ได้ AMOLED Display ที่สำคัญค่ะ ถึงมือเปียกหรือหน้าจอเปียกเราก็สามารถจะทัชเนี่ยหน้าจอใช้งานแบบนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับน้ำหนักตัวเครื่องที่บางเบาที่สุดตั้งแต่ที่เคยมีมา กล้องที่ใช้งานได้จริง และใครนะคะที่เป็นแฟน Free Fire นะ ตัวนี้ค่ะเล่น Free Fire ที่ 90 FPS ได้ ทั้งหมดนี่ค่ะกับราคาดีขนาดนี้วันนี้พาทุกคนไปรู้จักพร้อมๆกันเลย และความว้าวแรกนะคะ ตั้งแต่อุ้มแกะกล่องออกมาก็คือความบางและความเบา อุ้มขอเล่าที่ความเบาก่อนละกันค่ะ นานๆทีนะจะเจอกับเครื่องมือถือที่สเปคเนี่ยบอกว่าน้ำหนัก 162 กรัม แต่ชั่งจริงค่ะ น้ำหนักอยู่เพียงแค่ 160.2 กรัมเท่านั้น เฮ้ยทำไมเขาถึงทำตัวเครื่องได้เบาขนาดนี้ เอาจริงทุกคนถ้าคุณนะคะ เคยจับมือถือเนี่ยที่เป็นเรือธงต่างๆมาพอจับตัวนี้นะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมือถือจอใหญ่แล้วน้ำหนักเบาเนี่ยมันดีแบบนี้นี่เองค่ะตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เบาอย่างเดียว แต่ว่าบางที่สุดอีกด้วย ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับนะคะเขาการันตีเลยว่าเป็น World'sSlimmest 3D Curve นะคะ SlimEdgeDesign บางเพียงแค่ 6.8 มิลเท่านั้น ก็คือบางที่สุดในโลกนะตอนนี้แล้ว แต่ว่ายังมีความแข็งแรงทนทานนะคะด้วยนะคะ นวัตกรรมที่เป็น TitanWing Architecture ค่ะ ก็เหลือเหมือนแบบมีเกราะป้องกันหุ้มทั้งหมดอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือในมุมของการดีไซน์ออกมา ถามว่าจับถืออยู่ในมือยังไงบ้าง โอ้โห feeling ดีงามมากนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอโค้งนะคะ จะเป็นหน้าจอโค้งซ้ายขวาลงมาแบบนี้ พอมองตรงๆลงไปนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าหน้าจอเนี่ยขนาดใหญ่นะ แล้วก็เอาจริงตอนที่มันโค้งลงแบบนี้นะคะ มันไม่ได้หนาเนาะ พอมันไม่ได้หนาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น feeling ที่แบบโหดีมากๆนะคะ ด้านหลังเองเนี่ยจะมาพร้อมกับสีสันนะคะ ทั้งหมด 3 สีด้วยกัน สีนี้ชื่อว่าสี Titanium Grey ค่ะ แล้วก็มี Sleek Black แล้วก็ Dreamy Purple 3 สีให้เลือกใช้งานกันนะคะ แล้วก็จะวางกล้องเรียงลงมาแบบนี้นั่นเองค่ะ นี่ให้ดูตรงพอร์ตนี้นิดนึงเห็นไหมตรงพอร์ตนะคะจะเป็น USB Type C นะคะ มีที่ใส่ซิมตรงนี้ และลำโพงเสียงดังมาก ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงสเตอริโอเห็นไหมด้านบนนะคะจะมีเขียนอยู่ว่า Sound by JBL เดี๋ยวอยากให้ลองฟังเสียงกันนะคะ คุณภาพเสียงเนี่ยออกมาดีมากๆเลย และตัวนี้เองนะคะมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่ IP54 อธิบายง่ายเลยค่ะ มันก็คือเป็นการกันนะพวกละอองฝุ่นหรือว่าละอองน้ำนั่นเอง การใช้งานของมันจริงๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการทัชแม้มือเปียกเรียงอุ้มทำให้ดูนะคะ สมมติหน้าจอเปียกๆแบบนี้ หรืออุ้มนะคะทำมือให้เปียกๆสุดๆไปเลยแบบนี้นะคะ อุ้มก็ยังสามารถมาทัชสกรีนนะคะ จิ้มไปจิ้มมาแบบนี้ได้สบายๆ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะแบบกินขนมไปนะเล่นมือถือไปนะคะ ทัชดูนู่นดูนี่ไป เราก็สามารถใช้งานได้ค่ะ เพราะว่าแม้มือจะมันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถทัชได้เนี่ยตามปกติเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้เวลาแบบพี่ไรเดอร์นะคะ ไปวิ่งหรือว่าฝนตกนะ เราก็ไม่ต้องกังวลว่าโอ้ต้องมานั่งเช็ดหน้าจอให้แห้งหรือเปล่านะคะเอามือปาดๆแบบนี้ เราก็สามารถทัชได้ โอ้สบายมาก อันนี้คือข้อดีสุดๆไปเลย ความว้าวต่อไปนะคะ เป็นเรื่องที่อุ้มว่ามันบ้ามากเลย ก็คือตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ 6.8 นิ้วไม่พอ หน้าจอ panel ของเขานะคะ ตัวนี้เป็น 3D Curve AMOLED Display เฮ้ย ราคานี้ได้ AMOLED Display ว่ะ ตัวนี้นะคะ ความละเอียดจะเป็นระดับ Full HD Plus ค่ะ Dynamic Refresh Rate 120 Hz แม่เจ้า และเป็น 120 Hz ที่ดีมาก ๆ จริง ๆ นะคะ เวลามาดูหนังนะคะ มาดูซีรีส์หรือว่ามาเล่นเกมนะ ก็คือ work มาก ๆ แสดงผลสีสันนะคะได้ 1,000 ล้านสี DCI P3 นะคะจะอยู่ที่ 100%ความสว่างช่วง peak เนี่ยดันไปได้ถึง 1,300 nit แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เป็นสายแบบว่า gaming ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Touch Sampling Rate นะคะ Touch Sampling Rate ของเขาเนี่ยจะอยู่ถึง 360 Hz เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณนะคะไปเล่นเกมต่างๆอุ้มเนี่ยเล่นเกมแข่งรถใช่ป่ะ การ touching ต่างๆนะคะ คือแบบโหตอบสนองไวมาก แล้วก็เวลาที่คุณออกนะคะ item หรือออก skill เนี่ยคุณก็แค่แตะนิดเดียวนะคะ มันก็โอ้โหออกไปแล้วนะ เลิศมากๆค่ะ ตัวนี้เองเนี่ยยังมาพร้อมกับนี่เลย 2160 Hz PWM dimming นะคะ แล้วก็ผ่านมาตรฐาน TUV Rheinland ค่ะ ในเรื่องของการลดความเครียดเนี่ยจากการใช้สายตา ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไปอยู่ในมือถือนะคะเอาแบบที่เคยเห็นมานะ ก็ต้องเป็นระดับเกือบเกือบ 20,000 นะ ถึงจะใส่นะคะ ฟังก์ชันนี้มาให้ แต่ว่าตัวนี้ไม่ถึง 6,000 บ้ามากใช่ไหมแล้วตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับนะ ตัวกระจกเขาจะใช้เป็น Corning Gorilla Glass นะคะ มีความแข็งแรงทนทาน สแกนลายนิ้วมือนะคะ บนหน้าจอเลยนะ แล้วก็นี่เวลาที่คุณใช้งานนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Always on Display มีให้เลือกเยอะแยะมากมายในเครื่องเนี่ยโหสรรหามากๆ โอเค เป็นไง เสียงดีนะ ตัวนี้เนี่ยลำโพงดีเลย แล้วก็เบสเนี่ย แน่นๆนะคะ สมการเป็นเนี่ย Sound by JBL ของแท้นะ ตัวนี้เนี่ยได้นะคะลำโพงเป็น Stereo Speaker ด้วย และอุ้มเนี่ยเล่นพวก ROV นะคะ เล่น Free Fire Free Fire นี่ไฮไลท์สำคัญเลย เดี๋ยวอุ้มเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าเราเล่นน่ะ เราจะรู้สึกนะคะ เราจะได้ยินเลยถึงฝีเท้านะคะว่า เฮ้ย คู่แข่งมันมาจากทางไหนอะไรแบบนี้ลำโพงตัวนี้คือตอบโจทย์ระดับนั้นเลย มาถึงว้าวต่อไปนะคะ เป็นการว้าวในการเล่นเกม ปกติมือถือต่ำกว่าหมื่นนุ่นจะบอกว่าเอ้ยเราไปเล่นเกมเบาๆกันดีกว่าอย่าไปเล่นเกมแรงๆมากเลย แต่ว่ากับตัวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คุณจะเล่น Free Fire คุณจะเล่น RoV คุณจะเล่น PUBG นะคะ คุณจะเล่น Speed Drifter ที่อุ้มชอบเล่น คุณเล่นไปเลยเล่นได้แน่นอนนะคะ เอาจากเกมนี้ก่อนละกัน อันนี้คือ Free Fire เดี๋ยวอุ้มจะเข้านะคะ ไปที่ Setting ตรงนี้ให้ดูปึ๊บแล้วกดไปที่กราฟิกนะคะ เห็นไหม ระดับ frame rate คุณเลือกที่ขั้นสูงได้นะคะอุ้มเปิดทุกอย่างสูงที่สุดหมดเลย แล้วก็ frame rate นะคะเป็น 90 fps คุณเล่นนะคะ Free Fire เนี่ยโคตรจะลื่น เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นให้ดูนะคะว่ามันลื่นขนาดไหน แล้วก็นอกจากความลื่นแล้วค่ะ ตัวนี้ยังสามารถปรับแต่งได้อีกเยอะแยะมากมาย แต่ขอเอาเรื่องชิปก่อนละกัน ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับ CPU ค่ะ Helio G100 ขนาด 6 นาโนเมตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้เองค่ะมาพร้อม GPU นะคะ Mali G57 MC2 ค่ะ RAM นะคะ RAM ให้มา8 กิกค่ะ แล้วก็มี Extended RAM อีก8 กิกนะคะ รวมกันเป็น 16 กิก ความจุตัวเครื่องจะอยู่ที่ 256 กิกนั่นเองค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอุ้มอยากให้ดูตรงนี้นิดนึง อุ้มสามารถเลื่อนนิ้วเข้ามานะคะ ตรงนี้คุณจะได้รับประสบการณ์นะในระดับ e-sport เลยมาพร้อมกับ X-Boost Gaming Engine นะคะ ตัวนี้เราสลับโหมดได้ต้องการเป็น Power Saving Mode นะคะ เป็นโหมดตรงกลางนะ หรือว่าจะเป็น Performance Mode แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าพอคุณเข้านะไปส่วนของที่เป็น e-sport แล้ว ตัวนี้เนี่ยจะดันนะคะ Touch Sampling Rate ขึ้นไปที่ 2160 Hz ค่ะแล้วก็ความละเอียดจอเนี่ยจะสูงขึ้นถึง 16 เท่านะคะ แล้วก็รองรับ 90 Hz นะสำหรับ Free Fire นะคะ เหมือนที่บอกไปนะคะ เล่นได้ที่ 90 เลยนะเวลาที่เราเนี่ยเล่นจริงๆนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันดู smooth นะ แล้วก็เวลาที่เรานะคะ ขยับนิ้วเลื่อนไปเลื่อนมานะคะ เลื่อนปืนเลื่อนอะไรพวกนี้มุมมองต่างๆนะคะ ก็จะทำได้เป็นธรรมชาติ แล้วก็เหมือนจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วย eSport Pro Game Network Engine 1.0 นั่นเอง แล้วตัวนี้เองนะคะจะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนนะคะ ที่เป็น Ultra Crystalline Graphite Cooling ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะใช้เป็นกราไฟต์นะคะ ที่บางแล้วก็นำความร้อนได้ดีค่ะ สามารถกระจายความร้อนได้เลิศมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเล่นเกมจริงๆนะคะ ตัวเครื่องก็มีความอุ่นแหละ แต่ว่ามันสามารถระบายออกมาได้อย่างรวดเร็วนะคะ ในดีไซน์ตัวเครื่องที่แบบบางเฉียบขนาดนี้ ที่สำคัญค่ะ บางๆแบบนี้มาพร้อมกับแบตก้อนใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็ยังมี bypass charging ค่ะสามารถจะเสียบนะคะ เสียบตัวที่ชาร์จเนาะ แล้วก็ไม่ใช้แบตจากตัวเครื่องนะคะ ก็จะใช้แบตเนี่ยจากตัวที่ชาร์จตรงเข้าสู่เครื่องเลยทีเดียวค่ะ แล้วยังมาพร้อมกับระบบชาร์จไวนะคะถึง 33 วัตต์ค่ะ การชาร์จเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 โหมดด้วยการมี Hyper Mode นะคะ Hyper Mode เนี่ยชาร์จเร็วมาก 1-50% เนี่ยใช้เวลา 26 นาที มี Standard Mode นะคะ ก็จะ balance ให้ หรือว่า Low Temp Mode นะคะ ก็จะช่วยรักษาอุณหภูมิให้ต่ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ จากเกมที่ทั้งหมดที่อุ้มเล่นมาเนี่ยโอ้ ROV ก็เล่นดีมากนะ นิ่งมากๆนะคะ นิ่งอยู่ที่ 60 เนี่ยแบบโอ้โหไม่ต้องคิดอะไรมาก 59 60 เนี่ยตลอดเลย และอุ้มสามารถอัดหน้าจอโดยที่ frame rate ไม่ตกด้วยอันนี้คือแบบเป็นอะไรที่ประทับใจมากนะ แล้วเราก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ มือถือราคานี้สามารถทำ performance ได้ระดับนี้นั่นเอง มาพูดถึงกล้องกันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้มาพร้อมกับกล้องที่สามารถใช้งานได้จริงค่ะ เลนส์หลักของเขานะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ depth 2 ล้านพิกเซลนะคะโมดูลกล้องเนี่ยเขาจะวางมาแบบวงรีก่อนเนาะ แล้วก็มาเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะ ก็วางได้โอเคนะ ไม่ยื่นจนเกินไปนักนะคะ แล้วก็กล้องหน้าของเขาเนี่ย กล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล ภาพที่ผมถ่ายออกมาเป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่ผมบอกว่าทำได้ดีกว่ามือถือในราคาใกล้ๆกันนะคะ ก็คือ มันชัดตั้งแต่วินาทีที่เรากดถ่ายนะคะ แล้วก็ชัดจริงๆนะ เป็น 50 ล้านแท้ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราถ่ายภาพที่เป็นบุคคลนะคะ ระยะ 1 เท่าหรือระยะ 2 เท่าเองก็ตาม ก็สามารถทำออกมาได้ดีนะคะ บางช็อตเนี่ยอาจจะมีตัดขอบแบบงงๆบ้างเนาะ ก็ราคามันประมาณนี้เนาะ แต่ว่าโดยรวมนะคะ ก็ถือทำว่าทำได้ชนะเนี่ยมือถือในกลุ่มราคาเดียวกันจนไปถึงหมื่นกว่าบาทเนี่ยได้หลากหลายค่าย หรือจะไปจนถึง 20,000 บาทบางค่ายเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดูภาพจากภาพที่อุ้มถ่ายรูปนะคะ ดอกไม้พวกนี้ต้องบอกว่าบางแบรนด์นะคะ เลือกที่จะทำสีสันให้แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าแบรนด์นี้นะคะ สามารถดึงสีสันออกมาได้เป็นอย่างดี แล้วก็อย่างหนึ่งค่ะ อย่างโหมดกล้องหน้าเองกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีนะคะ ลูกเล่นเนี่ยมาให้หลากหลายเลย มีโหมดแต่งหน้ามาให้นะคะ กล้องหลังก็มี AI เนี่ยเข้ามาช่วยปรับนะคะ body ให้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เอาเป็นว่าก็ครบนะคะสำหรับการใช้งาน ส่วนงานวิดีโอนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างงานวิดีโอให้ดูด้วย งานวิดีโอเนี่ยจะสามารถถ่ายสูงสุดนะคะได้ที่ 2K 30 fps ค่ะ ถ้าถามว่ามันสั่นไหมก็อาจจะมีนะคะ บ้างเนาะด้วยความที่ราคามันประมาณนี้ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้นั่นเอง และตอนนี้นะคะ เราจะถ่ายเป็นแบบ 2K ให้ดู 2K 30 fps มายังไง
นี่เราเห็นดอกไม้สวย แต่เราไม่รู้ดอกอะไร
<laughs>
<laughs> นี่แล้วก็มีดอกอันนี้ด้วยเห็นไหมสีเหลือง สีเหลืองก็สวย
แต่ว่าถ้าเป็น 2K จะเปิดกันสั่นไม่ได้นะคะ จะเปิดไม่ได้ แต่ก็คมชัดมากเลยอะแล้วสำหรับตัวนี้เองนะคะ ก็จะมี AI ต่างๆนี้ทาง Infinix เนี่ยเขาทยอยออกมาแล้วสำหรับ Infinix AI นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ AI ในส่วนที่เป็นการลบคนลบวัตถุนะ คุณสามารถใช้ AI Eraser ก็ได้ หรือว่า AI Cut Out นะคะ เรากดค้างไว้เนี่ยที่คนหรือว่าสิ่งของเนาะ แล้วมันก็จะสามารถดึงนะคะ แยกบุคคลนะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราออกจาก background ได้ แล้วก็มี AI Wallpaper อีกด้วยค่ะ แต่ไฮไลท์ที่น่าสำคัญตรงนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ 5 year performance TUV Fluency ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะได้รับการรับรอง 5 ปีนะคะจาก TUV Fluency นะคะ ให้ว่าใน 5 ปีนี้เนี่ยประสบการณ์ใช้งานเนี่ยจะต้องราบรื่นนะคะ แล้วก็นะคะได้รับเนี่ยประสบการณ์การใช้งานในระดับ A class นะคะเนี่ยมันจะมีติดอยู่ที่ตัวกล่องแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าใครเนี่ยที่ใช้งานระยะยาวมามีแฟนเพจอุ้มนะคะใช้ Infinix มา 3-4 ปีแล้วก็ถือว่าประทับใจนะคะ แล้วเขาก็มาคอมเมนต์เนี่ยในเพจเนี่ยไปดูกันได้ ทีนี้ค่ะถ้าคุณบอกว่าคุณอาจจะมีงบเนี่ยไม่ถึงตัว Hot 50 Pro Plus เรายังมีตัว Hot 50 Pro เนี่ยมาให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเทียบกันให้ดูคร่าวๆว่ามันแตกต่างกันยังไง อย่างแรกที่จะรู้สึกถึงความแตกต่างเลยคือเรื่องของน้ำหนักค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับน้ำหนักนะคะ 190 กรัมนะคะ 190 กรัม แล้วก็ความบางตัวเครื่องจะอยู่ที่ 7.4 มิลนะคะ มันก็จะมีความบางความหนาต่างกันอยู่ประมาณนึง แล้วก็น้ำหนักต่างกันประมาณนึงด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักมากนะคะ ก็ยังถือว่าทำน้ำหนักได้ดีอยู่นะคะ วางกล้องมาเหมือนกันเลย สเปคกล้องเท่ากันนะคะ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็มี 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงค่ะ กล้องหน้าตัว Pro นะคะ Hot 50 Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะตัวลำโพงเนี่ยเป็น Dual Speaker ราคานี้ได้ Dual Speaker เหมือนกันนะ แค่จะไม่ใช่นะคะ Sound by JBL แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะ ตัวที่เสียบหูฟัง 3.5 มิลอยู่นะคะ ก็จะเหมาะกับตัว Hot 50 Pro ตัวนี้นะคะในเรื่องของชิปเซตต่างๆเนี่ยใช้เหมือนกันเลยเป็น Helio นะคะ G100 นะคะ เล่นเกมได้โอเคเหมือนกันทั้งคู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เรื่องทั่วๆไปเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็จะได้เป็นจอตรง ตัวนี้จอมันจะโค้งใช่ไหมสำหรับตัว Pro Plus นะคะ แต่ว่าตัว Pro เนี่ยจะได้จอตรงค่ะ แต่ว่าอาจจะมีพื้นที่หน้าจอเนี่ยที่แคบกว่านิดนึงนะคะ ชิ้นด้านล่างจะหนากว่า ทั้งคู่เนี่ยจะรองรับการใช้งานในส่วนที่เป็น 4G นั่นเองนะคะ จะไม่สามารถใช้งาน 5G ได้ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัว Hot 50i ค่ะ จะใช้เป็น Helio G81 นั่นเองงั้นเดี๋ยวมาสรุปราคาให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ขอเริ่มจากตัวนี้เลยละกันตัวโปรดอุ้มนะคะตัวนี้ Infinix Hot 50 Pro Plus ค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะจะอยู่ที่ 6,499 บาทนะคะ โปรโมชั่นช่วงเปิดตัวนะคะจะอยู่ที่ 5,899 บาทค่ะ สีนะคะจะมี Titanium Grey Sleek Black นะคะ แล้วก็ Dreamy Purple ค่ะ แล้วก็เมื่อซื้อตัว Hot 50 Pro Plus นะคะ จะได้รับ Gift Box เนี่ยมูลค่า 999 บาท เฮ้ยคุ้มมากนะ ไปซื้อช่วงโปรนะให้ได้ 5,899 บาท ขอให้ได้ขอให้โดนกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนตัวนี้สำหรับตัว Hot 50 Pro นะคะ ตัวนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 5,499 บาท ช่วงโปรโมชั่นเหลือเป็นแค่ 4,999 บาทนะคะ แล้วก็สีที่วางจำหน่ายเนี่ยจะมี Titanium Grey แล้วก็ Sleek Black นั่นเองนะคะ และสำหรับตัว Hot 50 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาท เพราะฉะนั้นไปจัดตัวโปรนะ ไม่ว่าคุณจะชอบ Hot ตัวไหนนะคะ ใช้ดีมาก ใช้ดีมากนะ ไปจัดกันซะนะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ โอเค งั้นวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ